ติดปีกแล้ว
ติดอีกเลย
แต่มีคนเข้าไปเบิ่งไง
โดนรายงาน
ไปค่ะเลย
บินเลย
อัน นี่เพิ่นแฟนเพิ่นน่ะแฟนเพิ่นผู้หญิงไลฟ์ TikTok ขายของ
เดี๋ยวนะ
เออ
ไล่ได้ไล่ของขายของได้แต่ว่ามีของให้ขาย
ขายของอยู่เลย
ปิดประตูดีๆกันนะ หุ่นทั้งหุ่นปิดเข้ามา เออ
มันมีฟิลเตอร์ใส่อะ
นี่บ่
มันบ่มีฟิลเตอร์ใส่
เออบ่มีก็เอาหน้าสดนั่นล่ะงามอยู่แล้วสิวหลายๆแต่พิมพ์กูบ่ทันไทยสิเบิ่งแนวพิมพ์ หน้าได้เห็นบอก
เราจะใจที่ทางว่า เรามาคุณไป
ไม่ไป
แม่ แม่ล่ะคือหาช่องแม่บ่เจอ
เจี๊ยบเจี๊ยวจ๊าว
ไม่ใช่ อันเนี้ย
ยูทูบอ่ะ
ว่าแม่ TikTok
เออ TikTok
สวัสดีค่ะ
คนเขาเบิ่งหมดเลย เปิดปุ๊บคนเขาเบิ่งปั๊บเลย
สวัสดีค่ะ
30,000ละมัน
ฮะ
30,000
นี่ค่ะ
คนเบิ่ง
มันยังมือจะรวย มันยังมือจะรวย
เดี๋ยวนี้กี่เป็นอยู่สมุดถอน
ใส่ ล้านยัง 3 ล้านเลยโอ้
<coughs> โอ้ตกใจหมด
คนเบิ่งมา3 ล้านปานนั้นล้านแตก
สวัสดี
ล้านนี่คือหัวเด้
หัวลาน
3 ล้านคือมีแต่คนหัวล้านอยู่เบิ่ง ใช่ไหม
ก็เป็นหลานวะ
สวัสดีค่ะ เออ ไม่มีอะไรให้ทำ
คือเบิ่งอันนี้คือ TikTok เด้
ไหน
YouTube
YouTube ไข่แดง
เพิ่นว่าไม่เหมาะไม่อันนี้กับสำหรับเด็กเด้ หนูว่าเขามองใด
โอเค สุดยอดเลย เอาแม่ก็ได้จ้ะนะ
บ่
หา
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เด็กไลฟ์ไม่ได้แต่ว่า เหมือนกับว่าไอ้ที่ตอนตั้งค่าไหมตอนตั้งค่าตอนอะไรไลฟ์ไหม
นั่นแหละ
เดี๋ยวตอนแรกก็ได้เล่ามา เพราะว่ามันตอบกันบ่ได้ไหมตอบกันบ่ได้ไหมคนตันเพิ่นทักเข้ามาหาบ่ได้ไหม
สวัสดีฮะ
แม่นบ่
ใช่
อันนี้คนเบิ่งเอาได้เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวลงไลฟ์ใหม่